วันนี้ผมมา ทำหนังครับคล้ายๆผู้กำกับ หนังนี่ก็ได้มาจากการเขียนบทของพี่แหลม เดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นหนังแอคชั่น หนังสยดสยองหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเป็น comedy แน่นอน น่าจะไปทางแอคชั่นสยดสยองแหละครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันซองใส่ iPhone ของแบงค์ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ เรามาอยู่กับแบงค์กันต่อครับในรายการ V LiveBRARY นะครับกับช่วงรู้เล่นๆนั่นเอง แล้วก็ยังอยู่กับพี่แหลมนะครับ คราวนี้ครับมาถึงการลงมือจริงจังแล้วครับพี่แหลม
ภาคปฏิบัติฮะ
ภาคปฏิบัติครับ อุปกรณ์แรกครับได้หนังมาแล้ว
ได้หนังแล้ว
ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมครับพี่
ก่อนที่เย็บเนี่ยด้วยหนังเนี่ยเวลาเรา
ครับ
ใช้เข็มเนี่ยแทงเข้าไปเลยก็จะลำบากหน่อย
เข็มนี่คือไซส์ใหญ่สุดเลยไหมครับพี่
มันจะทำให้เจ็บมือไส้เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะแทงมันลำบาก
อือหือ
มันไม่เหมือนผ้าที่มันมีตามีรูใช่ไหม
ครับ
เราก็จะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ ตอกมัน
เขาเรียกว่าอะไรครับพี่แหลมวันนี้
เศษ น่าจะเป็นตุ๊ดตู่นะครับ
ตุ๊ดตู่
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆเนี่ยมันถ้ามันมีกาวก็จะดีฮะกาวแบบที่แข็งแรงหน่อยก็จะดีฮะเพราะว่า
มี อ้าวแล้ววันนี้เราไม่มีกาวมาเรา พอจะทำได้ไหมครับพี่
ก็พอทำได้นะครับเราจะลองทำแบบที่ไม่มีกาวกันนี่แหละ
นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวผมก็จะลองดู วันว่างๆได้สักอันนึงก็ โอเคแล้ว
ผมพวกสมาธิสั้นครับวันหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะซองใส่ iPhone ผมเนี่ย
อันนี้มันจะเร็วกว่านี้นะครับถ้ามันมีกาวอ่ะ
พี่แหลมครับแล้วแบบนี้เวลาเอากระเป๋าที่พี่แหลมทำเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเขาเนี่ยเรามีแบบว่ามีตาปั๊มลายเซ็นอะไรเล็กน้อยๆไหมครับเพื่อที่จะได้รู้ว่านี่แหละของพี่แหลม
อ๋อเซ็นครับบางทีเคยให้ของขวัญแล้วก็เซ็นลายเซ็นเลยใช่
เซ็น เอา มาตอกๆหรือว่ายังไงครับ
เซ็นลายเซ็นนี่แหละครับคือจริงๆถ้ามันแบบเป็นตอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีพวกปั๊ม
ครับ
ทำเป็นบล็อกอะไรของเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ปั๊มความร้อนอะไรเงี้ยก็จะมีแต่เรามองเป็นงานศิลปะเซ็นลายเซ็นอะไรเงี้ยก็ได้ครับแต่เซ็นไว้ข้างใน
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ ไม่แน่พี่แหลม น่าจะทำตราปั๊มไว้ก่อนเลยครับพี่
ทำรอเลยฮะ
ภายภาคหน้า
จริงฮะ
ผมว่าพี่แหลมน่าจะมีจริงๆ
ผมว่าวันนี้ผมกลับไปผมฟุ้งซ่าน
<laughs> ฟุ้งซ่านอีกแน่เลยใช่
ผมฟุ้งซ่านอีกรอบนึงอะ
แล้วอย่างของพี่แหลมนี้มีทักษะหรือว่าเทคนิคพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นในภาพยนตร์ของพี่แหลมไหมครับ
ภาพยนตร์ของผมก็ คือผมเคยเอากาวมาทำเป็นลายมากกว่าฮะเขาเรียกอะไรทำเป็น texture เอากาวสีขาวๆเนี่ยเอามาลาดแล้วเวลามันแห้งอ่ะ
กาวสีขาวๆเหรอครับ ครับ
มันก็จะมีแบบแบบเป็น texture อะไรของมันอะไรเงี้ย
อ๋อจริงเหรอพี่
แต่ว่ามันไม่ทน
เกิดมาจากกาวหกใส่หนังหรือว่า
ปัญหาคือ ถูก จริงๆแล้วกาวหกใส่หนัง
เกิดมา กาวหกใส่หนังนะพี่
ใช่ครับแล้วเราก็เฮ้ยเอามันก็จะมีแบบ ความต่างของ texture มีเงาเงามีด้านบ้างอะไรบ้างเราก็เอามา
อ่า ครับ
แล้วแต่เราละพอมันเป็นงานของเราอ่ะ เป็นของเราเองกระเป๋าของเราเองหรือซองใส่โทรศัพท์ของเราเองเราเล่นสนุกได้เยอะมากเราเอานู่นเอานี่มา ประดิษฐ์เอามาใส่ต่อบางคนผู้หญิงอาจจะมีเครื่องประดับตกแต่งที่มันแบบเราไม่ได้ใช้แล้วเราเอาส่วนหนึ่งมาแบบมาเย็บติดมันก็จะกลายเป็นเก๋ไปเลยอะไรเงี้ยก็เราก็หยิบมาใช้ได้อะไรเงี้ยครับมันก็ฝึกพัฒนาในเรื่องของการที่จะสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกรอบอ่ะ บางทีเราไปซื้อตามท้องตลาดเราก็จะได้แบบที่เขายัดเยียดให้เราอ่ะเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรมากนะ อะไรเงี้ยครับแต่อันเนี้ย พอเป็นของเราปุ๊บเราแค่รู้วิธีการ แต่ที่เหลือแล้ว ทำเองทีนี้การเย็บ มันก็มีหลายแบบนะครับคือเราคิดเหมือนเราเย็บผ้า
ครับ
แต่เพิ่มผมได้ไอเดียใหม่ฮะไม่ใช่ไอเดียใหม่หรอกมันเป็น
อ๋อ ไอเดียใหม่พี่
พ่อเพื่อนผมนี่แหละเขาใช้วิธีนี้เป็นที่เย็บเหมือนวิธีการเย็บรองเท้าอะฮะด้วยฝีที่มันร้อยกันอยู่อะ
ครับ เออ
มันจะแข็งแรงในทุกฝี คุณพ่อเขาว่าอย่างนั้นนะ
พ่อบอกอันนี้ใช้นี้ดีกว่า
เขาบอกเอ้ย อันนี้ทน
อ่า
คือไอ้วิธีการต่างๆที่เราไม่ตายตัวไงฮะผมก็จะ adapt เอาบ้าง
แล้วอย่างอุปกรณ์พวกนี้ครับพี่แหลมเราสามารถแบบ
ครับผม
มีแหล่งไหมครับ
ที่รู้ๆกันก็จะมีเขาเรียกว่าเสือป่านะครับ
มีทั้งอุปกรณ์หรือว่ามีทั้งหนังมีครบเลยไหมครับพี่
มี ครบนะครับมี
ครบเลย
ใช่มีเย็บได้หมดเลยอะแล้วเขาก็มีพวกกระดุมมีตัวตอกหมุดมีทุกอย่างฮะคือใครที่ทำเป็นกระเป๋าได้เลยอะ
อ๋อ ก็คือไปที่นั่น
ก็จบได้เลยใช่ใช่
ก็ได้มาเลยจบได้เลย
แล้วเราก็วน กลับมาด้นถอยหลังจะเป็นวิธีการเย็บหนังที่โอเคมันแข็งแรง
ครับ
อันนี้ปัญหาคืออีกฝั่งมันจะไม่ค่อยสวย <laughs> เพราะว่าเราร้อยเราดูแต่ด้านหนึ่งไง
ครับ
อันนี้ปมที่มันขึ้นมามันก็จะวิ่งมันไม่ค่อยสวย
เวลาเราจะทำอะไรพวกนี้เราต้องแบบให้เหมือนผู้หญิงทำนะครับ มันจะได้งานมันจะได้ปานนี่ เข้าใจไหม เข้าใจไหมแล้วอย่างนี้เสน่ห์ที่ทำให้พี่แหลมนี่ชอบมันมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำของ handmade หรือว่าจะเป็นหนัง นะในรูปแบบต่างๆนั่นคืออะไรครับ
คืออะไรครับ ส่วนตัวเราชอบงานศิลปะอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะหาอะไรก็ได้ที่มันได้ประดิษฐ์ได้ทำแล้วมันก็สอดคล้องกับเวลาว่างที่เราพอจะมีอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อื ม
อย่างเมื่อก่อนวาดรูป ก็ชอบไปแล้วอะไรเงี้ยแต่พอหนังก็ชอบเพราะว่ามันหนึ่งคือมันก็เป็นอะไรที่สวยงามอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เตรียมของนิดหน่อยแล้ว ก็ทำได้แล้วก็
ครับ
เอาไปใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยที่สำคัญมันได้สมาธิมากๆนะครับ
อืม ครับครับ
ในช่วงเวลา ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยอันนี้ช่วยทำให้เราอยู่กับตัวเองได้อะไรเงี้ย
อื ม หนังสัตว์ประเภท exotic คือเครื่องหนังที่มีเอกลักษณ์หรือว่าลวดลายเฉพาะตัว เช่นหนังงู จระเข้ นกกระจอกเทศ ปลากระเบน ปลานิล ซึ่งเครื่องหนังประเภทนี้เป็นที่นิยมในหมู่แฟชั่นชั้นสูงของยุโรป ส่วนที่ประเทศจีนมีความเชื่อเรื่องของกระเป๋าหนังว่า ถ้าเป็นหนังปลากระเบนจะช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋า หนังจระเข้เชื่อว่าทำให้โชคดี สำหรับหนังงู เชื่อว่าทำให้ประกอบอาชีพคล่องตัว หนังนกกระจอกเทศ เชื่อว่ามีความมั่นคงและก็ยั่งยืน ส่วนหนังปลานิลนั้น เชื่อว่าเกิดความเหนียวแน่น การเจริญเติบโตรวดเร็ว ความรุ่งเรืองครับ พอดีเป๊ะ ก็เขียนลายเซ็นปัญญาอ่อนของแบงค์ลงไป ดีเจแบงค์รายการ V LiveBRARY ครับ
แล้วที่สำคัญนี่
พี่แหลมบอกว่าเอาดีสวยซะงั้น
วาด ใช่บางคนมันเขียนหนังมันเขียนได้ฮะปากกาหมึกอย่างเงี้ยหมึกสีเขียวหมึกสีอะไรก็ได้อะมันไม่ลอกมันก็ซึมเข้าหนังละคุณถ้าใครบางคนแบบวาดรูปได้อย่างเงี้ย
นะฮะ ครับ แล้วมันไม่ลอกด้วยนะ ครับ วาดรูปสวยๆใช่ไหมฮะ
ก็ใส่ไปได้หรือวาดรูปไม่เก่งก็ได้อย่างเงี้ย คือไม่ใช่หมายถึงว่ามันสวยแต่ว่าคือบางทีมันไม่ต้องแบบโอ้โห
ใช่ อ่าฮะเราแบบอยากวาดอะไรก็วาดลงไปใช่ไหมครับพี่
ต้องวาดเป็นลายอะไรวาดอะไรกันไปมันก็เป็นลายของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่ง มีอันเดียวในโลกซะด้วยอันนี้ เอาละครับตอนนี้นะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับซองใส่ iPhone นั่นเองนะครับโอ้โห ต้องขอบคุณพี่แหลมมากๆเลยนะพี่วันนี้ถือว่าเป็นของชิ้นแรกที่แบงค์ทำเองกับมือจริงๆเลยพี่สาบานได้เลยแล้วมันก็สำเร็จขึ้นมาแล้วมันก็สามารถใส่ได้ด้วยครับโอ้โหนะฮะ
ประดิษฐ์อะ ดีใจ สวยสวย สวยครับสวยมาก น้องๆบางคนน่าจะทำได้ไม่ยากเนาะ
สุดท้ายครับเดี๋ยวให้พี่แหลมนะฮะฝากผลงานหน่อยตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วด้วยนะ
ครับ ใช่ฮะก็25
ครับผม
Hours มีอัลบั้มที่2ครับชื่อว่า Color in White นะครับ
ครับผม
ก็ออกมาแล้ว3ซิงเกิล
ครับ
ซิงเกิลแรกก็โลกใบใหม่
ลงใหม่ๆครับ
คิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ชื่อเพลงว่าคนข้างๆ
ครับ คนข้างๆนะฮะ
MV ก็น่าจะ on air ให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว
ครับผม
นะครับก็หวังอย่างเดียวครับว่าทุกคนน่าจะมีความสุข
ครับ
กับเพลงของเราแล้วก็ MV ของเรา
วันนี้ขอบคุณพี่แหลมมากๆครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในช่วงรู้เล่นๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยที่
ครับขอบคุณครับ ครับ
สอนผมทำกระเป๋า
ยินดีฮะสวยมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คำว่ารู้เล่นๆผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่สนุกอะ เรารู้สึกรักแล้วก็สนุกกับการที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรก็ได้บางที ความรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องไกลตัวหรือเรื่อง ที่จริงจังก็ได้ บางเรื่องมันดูไร้สาระมันก็แฝงด้วยความรู้อยู่อะไรเงี้ยนะครับเราเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมว่าเราได้อะไรกับมันอยู่แล้ว แล้วก็สนุกกับการที่เป็นคนที่รักที่จะเรียนรู้
หนัง
โอ้
ฉันก็นึกว่าจะไปดูหนังกันแล้วไหนไหนอะผลงานมีไหมผลงาน
ถูกระดับอย่างผม
ทำไม
แม่บ้านอย่างผม
นิ้ว นิ้วก้อย
เอ้าบ้าไปแล้ว <laughs> นี่ ขอยอมรับกับพี่จ๋าและคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นของสิ่งแรกที่ ผมทำกับมือมาเอง
นี่เย็บมือเลยเหรอ
เย็บมือครับใช้มือทำครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ฝีเข็มใช้ได้นะคะตัดเย็บเรียบร้อยดูความแข็งแรงสิ
แต่อย่าเปิดข้างหลังอย่าดึงแรงครับ
อ๋อเหรอ
อย่าดึงแรงครับ
แล้วหนังหนาไหมคะ
หนาครับ
หมายถึงแบงค์ค่ะ
อันนั้นหนังหน้านะครับหนังหน้านะครับ
ไปเลย หนังหนาไหม
<laughs> หนังครับหนังทนแน่นอนพี่แหลมบอกว่าใช้อย่างระมัดระวังรับรองว่าทนทานอยู่กับเราอีกนานแน่นอนครับ
ค่ะ ทนทานนานนับ10 ปี
ขอบคุณพี่แหลมครับ
ขอบคุณคุณแหลมค่ะ